ครับ วันนี้ผมจะมาบอกสูตรวิธีทำปาท่องโก๋ให้พี่ๆ ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง จะออกมาแบบไหน มารับชมด้วยกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปทำปาท่องโก๋แล้วต้องใส่ถุงมือก่อนนะครับ เพื่อความสะอาดครับผม มาเริ่มกันเลยครับ เราเอาแป้งขึ้นมา แล้วก็เราก็จะเอาแป้งผงครับผม ขั้นตอนนั้นเราจะเอาแป้งผงใส่ เผื่อว่าไม่ให้มันติดเวลาเราตัด วันนี้ผมจะมาบอกสูตรวิธีทำปาท่องโก๋นะครับ แต่ถ้าสูตรแป้งผมไม่รู้ สูตรแป้งผมไม่รู้ครับผม วันนี้จะมาบอกสูตรวิธีทำปาท่องโก๋ ว่าเขาทำกันยังไง แล้วก็แป้งใส่ เอาแป้งใส่เรียบร้อยแล้ว เราก็เซาะข้างล่าง เพราะว่าเวลาเราลงแป้ง แป้งมันจะติดโต๊ะ เซาะ หลังจากเราเซาะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำให้หน้ามัน อันเนี้ย มันตรง แล้วเราก็มากะ กะว่าเราจะเอาเท่าไหร่ กะได้ แล้วจะเอาเท่าไหร่เราก็ตัดเลย จะเอากี่ตัว นี่ของผมก็กะไว้ประมาณนี้ เราจะตัดไม่เยอะ ถ้าตัดเยอะแล้วมันจะ พูดง่ายก็เราตัดเยอะมันก็จะได้หลายตัว ตัดน้อยมันก็จะได้น้อยตัวครับผม ก็แล้วแต่คนชอบทำเยอะทำน้อย แต่นี้ผมก็จะทำประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราตัดออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ใส่แป้งอีกรอบครับ เผื่อว่าไม่ให้มันติด เห็นไหม ถ้าเราไม่ใส่แป้งมันก็จะติดกับโต๊ะ หลังจากนั้นเราก็จะมายืดให้มันออกมา ยืดแบบนี้นะครับ นี่ เราก็จะไม่ให้มันเล็กเท่าไหร่ ประมาณนี้ ตัวพอดีสวยเลย มันก็จะเหมือนที่เราทำปาท่องโก๋ยัดไส้ให้พี่ๆ ดูคลิปก่อน ก็ประมาณนี้นะ เราได้ลำตัวประมาณนี้แล้ว เราก็จะทำแบบนี้ครับ จะทำแบบนี้ตีให้แบนๆ เลย ไม่ถึงขั้นว่าแบนเท่าไหร่นะ ถ้าเราทำให้แบนเกิน เดี๋ยวตัวปาท่องโก๋มันจะไม่อวบ ถ้าผมทำประมาณนี้ให้พี่ๆ เดาว่ามันจะได้กี่ตัว นะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ตัด แป้งที่เราใช้ต่อไม่ได้แล้วก็ทิ้งครับ ตัดนี่ ตัวก็จะประมาณนี้ ให้มันเท่าๆ กันเลยครับ แล้วมันจะออกมาสวย ไม่ไกลดีกว่า จะตัดเอาประมาณนี้นะครับ ถ้าเราทำใหญ่เกินไปมันจะไม่สวยครับ ก็จะทำประมาณนี้ เราต้องตัดให้มันเสมอกันนะ ตัดให้ตัวมันเท่ากัน พอเราประกบมันก็จะสวยงาม พี่ๆ เดาหรือยังว่ามันจะได้กี่ตัวนี้ เดี๋ยวถ้ารอดูนะ หน้าตาออกมามันจะเป็นยังไง จะสวยหรือว่าจะเป็นยังไง โอเค ประมาณนี้ครับ เราตัดเราก็จะให้มันได้ประมาณนี้ แล้วก็มาลุ้นด้วยกันว่ามันจะออกมาเป็นตัวแบบไหน หยุด จับ หยุด ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะใส่น้ำ ขั้นตอนต่อไปเราใส่น้ำนะ ถ้าไม่ใส่น้ำ มันจะไม่ติด อันนี้ถ้าไม่ลองด้วยตัวเองจะไม่รู้ครับผม บางคนก็ทำเป็นแล้ว บางคนก็ทำไม่เป็น อันนี้จะมาบอกเฉพาะคนที่ทำยังไม่เป็นหรือว่าอยากลองทำนะครับ เผื่อเป็นแนวทางที่ดีให้ครับผม แต่ถ้าสูตรแป้งต้องเป็นสูตรของใครของมัน ผมไม่รู้ว่าเขาทำแป้งมาให้ยังไง ผมรู้แต่ว่าวิธีทำครับ ปาท่องโก๋มา หลังจากที่เราใส่น้ำเรียบร้อยแล้ว หลังจากเราใส่น้ำเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาปาท่องโก๋ที่เราตักมาทับกัน แล้วก็เอาขึ้นมา แล้วก็เน้นลงนะครับ เน้นตรงที่เราใส่น้ำ เน้นลงแบบนี้ ขอย้ำนะ เราอย่าทำให้มันแบนเกิน เดี๋ยวมันจะออกมาไม่สวย แบบนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ ให้ดูใกล้ๆ ครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญนะครับ เราดูว่าความร้อนอุณหภูมิมันเท่าไหร่ ที่เราเอาก็จะประมาณ 160 ถึง 170 ครับผม ถ้าความร้อนอุณหภูมิต่ำกว่า 160 มันก็จะทำให้ปาท่องโก๋เราอมน้ำมันเยอะครับ ถ้าอุณหภูมิ 160 ถึง 170 พอดีเลยครับ ถ้าอุณหภูมิเกิน 170 ขึ้น มันจะทำให้แป้งปาท่องโก๋เราไหม้ ไฟประมาณนี้พอดีครับ แล้วก็ลงหม้อได้เลย 3 3 9 รอบนี้ได้เก้าตัว เราจะทำให้แบบว่าสามตัวอิ่มเลย ทำให้สามตัวอิ่มเลยครับ คุ้มเลย ตัวละ 4 บาท สามตัว 10 บาท หกตัว 20 ประมาณนี้ เห็นไหม น้ำมันเราพอดี เราลงไม่นานมันก็พองขึ้นมาครับ หลังจากที่มันพองขึ้นมาเราก็กลับนะ กลับขึ้นมา กลับปาท่องโก๋เราขึ้นมา ถ้าเราไม่กลับเดี๋ยวมันจะแตก แตกตรงที่เราแปะ ตรงที่เราเอามาทับกันอะ แต่ส่วนมากผมทำมันจะชอบออกตรงนั้นอะ เห็นไหม ทำง่ายๆ ทำกินเองที่บ้านก็ได้ครับ แต่ว่ารสชาติมันจะไม่เหมือนที่เราทำขาย แป้งไม่รู้ว่าผสมมาแบบไหน สูตรผสมว่ามีอะไรบ้างก็ไม่รู้ แต่ผมรู้วิธีทำครับ ก็เลยมาให้พี่ๆ ทุกคนดูด้วยกัน แล้วก็มาบอกวิธีทำครับ แต่ที่ทำงานด้วยกันบางคนก็ทำสวย บางคนก็ทำก็โอเคอยู่ เห็นไหม ถ้าเรากลับไม่ทันหรือว่าเราใส่น้ำน้อย ตรงนี้มันก็จะแตก มันจะแยกออก เห็นไหม นี่ บางทีมันก็จะเกิดจากตรงที่เราทำตัวใหญ่เกินประมาณนี้ พอแป้งมันพองตัวขึ้นมามันก็จะแยกออก จะเอาสีสวยเลยวันนี้ ตากล้องเอามาดูใกล้ๆ นี่เห็นไหม สีสวยเลยครับ หยุด โอเคครับพี่ๆ ตอนนี้เราก็ทอดปาท่องโก๋สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงหน้าตาครับผม สีแจ่มเลย เหลืองน้ำตาลกรุ๊บเลย น่ารับประทานไหมล่ะ ตอนนี้หอมมากเลยครับ โอเคครับพี่ๆ สูตรที่วิธีทำปาท่องโก๋ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มันไม่ยากครับผม ลองไปทำได้เลยครับผม เป็นยังไงก็ฝากพี่ๆ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เผื่อเราทำคลิปหน้าต่อไปครับผม ขอบคุณครับ